ความเสี่ยงของการเกิด recession ของโลกเนี่ยอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดูเซลงนะครับฝั่งของตัวการใช้จ่ายของภาพรวมเนี่ยมันก็เซลงเลยเนี่ย key bank เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น proxy กับตัวเศรษฐกิจภาพใหญ่อยู่แล้วแม้ว่าเศรษฐกิจไทยมันจะแข็งแกร่งเนี่ยแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกคู่ค้าของเรามันเซลงเนี่ยภาพรวมก็อาจจะเป็นโดน
ครับ
sentiment เชิงลบอันนี้คือขาแรกสัญญาณขาที่ 2 วงจรดอกเบี้ยขาขึ้นที่จะไล่เรียงกลับเชิงของตัวแบงก์เนี่ยการขึ้นในฝั่งตัว rate แบงก์อาจจะขึ้นไม่สุดก็ได้แบงก์ในเชิงของตัววงจรดอกเบี้ยขาขึ้นอาจจะได้รับประโยชน์เนี่ยณสั้นๆ อาจจะยังไม่เต็มเพราะว่าเศรษฐกิจมันดูไม่ได้แบบมาแบบปูเต็มๆขนาดนั้นนะครับในนี้โดยรวมก็เลยตลาดยังเป็นภาพของการลดน้ำหนักของการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งแบงก์เป็น
อืม
sector ใหญ่ก็โดนหางเลขไปด้วย ตอนนี้ตลาด concern เนี่ยต่างประเทศเนี่ยคือเรื่องของ recession อาจจะปิด week เนี่ยพยายามสร้างฐานให้อยู่ในโซนสักประมาณ 1,560 นะครับในโซนนี้เป็นกรอบแนวรับในวันนะครับเอาให้อยู่ก็ยังพอที่โอเค ยังไม่กระแทกหลุด new low นะครับก็คือโซนสักประมาณ1,550 low นะครับที่ตรงโซนนั้นต้องบอกว่าย่ำแย่ทีเดียว แต่ในภาพของการปิด week เนี่ยผมว่าเอาอยู่ในวันนี้สักประมาณ 1560 นะครับกรอบแนวต้านด้านบนก็จุดสำคัญที่เราหลุดลงมาก็กลายเป็นว่าแนวต้านสำคัญไป ต้องหาตัวที่ยังมี โมเมนตัมเชิงบวกอยู่นะครับ ก็ตัวแรกเนี่ย วางไว้ที่กลุ่มของตัวธนาคารพาณิชย์เลยครับ
ครับ
ผมวาง proxy ไว้ที่ KBank ครับ สัญญาณ KBank เนี่ยชัดเจนนะครับถ้าเกิดวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นก็เป็นแบงก์ใหญ่ที่รับเต็มๆ แล้วก็สัญญาณของตัว พอร์ตสินเชื่อของเขาเนี่ยที่ลิงก์กับฝั่งของธุรกิจทางด้านของท่องเที่ยวค่อนข้างมากเนี่ยเป็นอีก key หนึ่งที่ท่องเที่ยวค่อยๆฟื้นตัวกลับมาเด่นๆในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่า KBank เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ราคาหุ้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้เทรดกันสักประมาณ 0.7 เท่าของ book value แล้วก็ PE เนี่ยอยู่โซนสักประมาณ 7-8 เท่า ก็ไม่ได้แพงเกินไปนักสำหรับตัว KBank นะครับก็ตั้งรับได้ครับในโซนนี้แถวๆบวกลบเนี่ยโซนสักประมาณ
อ่า
150 นะครับ 149 150 เนี่ยผมว่าโซนนี้ยังเป็นโซนหนึ่งของแนวรับที่สำคัญของตัว KBank อยู่นะครับแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราวางไว้ที่ 185 บาท ยังมี room ในการแรลลี่อยู่สำหรับตัว
โอ้เยอะนะปัจจัยพื้นฐาน185คือ new high เกินกว่าตรงเนี้ย อ๋อ new high กว่าตรงเนี้ยโอ้โห185นี่วาง price per book เท่าไหร่ฮะ
Price per book ที่ 0.85 เท่าครับ
อ๋อก็ conservative นะ
ยังไม่ถึง 1ยังไม่ถึง
เออก็ conservative นะแสดงว่าตอนนี้
1ต่ำ 1ครับ
price per book อยู่ประมาณสัก 0.6 ได้ไหม
ตอนนี้อยู่สักประมาณ 0.6 กว่าๆนะครับ
โอ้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 ครับอ่ะตัวแรกกสิกรไทยครับตัวที่สองเชิญครับ
ครับ โอเค ตัวที่2เนี่ยเราวางไว้ที่ภาพรวมของครึ่งหลังที่ยังเชื่อว่าท่องเที่ยวยังกลับมาดีนะครับ ก็กลุ่มที่ลิงก์กับฝั่งของตัว Remaining Play ท่องเที่ยวเนี่ยวางไว้โรงแรม1ตัวก็คือมิ้นท์ครับ สัญญาณมิ้นท์เนี่ย quarter 2เนี่ยจะดีมากๆนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเขามีสัดส่วนในฝั่งของตัวโรงแรมต่างประเทศเนี่ยที่ยุโรปเนี่ย 50% ซึ่ง
ใช่ครับ
quarter 2เป็น high season ของยุโรปนะครับในนี้กำไรจะอัดเข้ามาเนี่ย
ถูกครับ
quarter 2ดี ขณะที่ครึ่งหลังเราเชื่อว่าสัญญาณบ้านเราจะดีขึ้นมาเรื่อยๆในนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ on top เข้ามาในฝั่งของตัวกำไรของมินที่ยังยืนได้ค่อนข้างสวยงามในภาพรวม quarter 2 3 4 ในปีนี้นะครับ ก็น่าสนใจครับ โซนนี้ผมว่ามินยังแกว่งตัวออกข้างอยู่นะครับ เบรนเลเวลสักประมาณ 3 3 3 4 เนี่ยตั้งรับได้นะครับ แล้วก็กรอบแนวต้านสั้นๆเนี่ย36 บาท แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราวางไว้ที่ 42 บาทนะครับ ยังมี room ในการแรลลี่ขึ้นครับ
ครับโจทย์เมื่อเช้านะฟังอาจารย์ปิยสวัสดิ์พูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทยแล้วผมก็มานึกดูนะคือจริงๆผมก็เดินทางบ่อยนะ
ครับ
เหมือนธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจสายการบินมันจะกลับมาเร็วมากเลย นะครับแล้วขนาดเอางี้ดีกว่าเอาพูดง่ายๆเลยขนาดการบินไทยที่เรามันเตะตัดขากันเองเยอะอะยังฟื้นอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคนอื่นฟื้นแน่เลยกำลังจะถามว่า ไอ้ธุรกิจสายการบินเดี๋ยวก่อนจะไปตัวที่ 3นะธุรกิจ
แม้นาทีนี้นะคะจะมีเสียง
ครับ
สายการบินเนี่ยตอนนี้ชัดเจนธุรกิจโรงแรมดีแต่ราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาละนะครับแต่คุณวิจิตรก็บอกว่ามันจะดีต่อแต่กำลังจะถามธุรกิจสายการบินมองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดูแล้วเนี่ยบ้านเราธุรกิจสายการบิน
ใช่
2-3 ตัวเนี่ยที่สลบไปเนี่ยมองยังไงมอง บ้าง
ถ้า AOT เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับโมเมนตัมของปีหน้าจะกลับมา turnaround นะครับปีนี้เป็นภาพของการขาดทุนแต่จะน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็พลิกฟื้นกลับมา turnaround ดังนั้นเนี่ยก็ยังเชื่อว่าสัญญาณตัว AOT มันลิงก์กับตัวนักท่องเที่ยวเต็มๆอยู่แล้วไม่ว่าใครจะเข้ามาก็รับเต็มนะครับภาพรวมปีนี้เราวางไว้ที่นักท่องเที่ยว9ล้านรายนะครับปีหน้า22ล้านแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยกลับไปเลเวลเดิมที่40ดังนั้นเนี่ยเทรนด์แบบนี้ชัดเจนคือย่อสะสมได้ตามจุดแนวรับนะครับก็เส้นของ AOT จริงๆแนวรับผมว่ารอบนี้ก็หย่อนๆ60 ปลายๆก็ต้องเอานะครับถ้ากลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย แล้วก็แนวรับสำคัญก็อยู่โซนประมาณ70ที่เบรกขึ้นไปได้นะครับมุมมองของตัวราคาเป้าหมายของเราเนี่ยก็วางไว้ที่80บาทนะครับก็ยังมีรูมในการที่จะขยับขึ้นได้ต่อก็เป็นหน้าหุ้นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วที่ดีแล้วดีต่อขณะที่กลับมาดูในเชิงของตัวธุรกิจ airline เนี่ย บ้านเราต้องบอกว่าก็เทียบหนึ่งตัวที่พอที่จะเก็งรายได้ผมวางไว้ที่ตัว AAV นะครับสัญญาณจริงๆกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะปรับโครงสร้างอะไรต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับภาพรวมของตัวโมเมนตัมของต้นทุนเนี่ย
อืม
ต้นทุนน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่า ภาพระยะสั้นมันเริ่ม cap บ้างนะครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้ลงแรงนะครับเชื่อว่าไม่ลงแรงแต่ว่าเริ่มที่จะไม่อยากที่จะกระตุกสูงไปกว่านี้นะครับก็อยู่ในโซนของการเลี้ยงตัวได้เนี่ย
คือราคาน้ำมันผมว่าเขาผลักภาระให้ผู้บินน่ะ
ก็ถูกเพราะว่า
คุณดูตั๋วสิตั๋วขึ้น 20-30% หมดอ่ะผมว่าเขาผลักภาระให้ผู้บินอ่ะ
ใช่ ใช่เห็นด้วยครับคือภาพรวมตอนนี้คือด้วยตั๋วของสายการบินต่างๆก็เริ่มขยับขึ้นนะครับปลายน้ำคือขยับขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นตั๋วบินไม่ว่าจะเป็นราคาโรงแรมพวกเนี้ยดึงขึ้นไปหมดแล้วนะครับในเนี้ย key พวกเนี้ยสามารถผลักได้ถูกนะครับในเนี้ย keyword พวกนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการที่จะกลับมาเก็งกำไรนะครับเพียงแต่ว่าจุด ของการเก็งกำไรผมว่า แกว่งรอบสั้นๆเนี่ย 2.8 ก็น่ารับนะครับแล้วก็การดึงขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดทะลุ3บาทได้นั้นก็จะเป็นภาพของการปลดล็อกเปิดกว้างได้ซึ่ง AAV ถ้าเกิดดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยพอดีเราไม่ได้ทำตัว AAV แต่ดูในฝั่งของตัว Consensus เนี่ยอาจจะวางไว้ที่3กลางๆนะครับประมาณนั้นนะครับ
ครับมาตัวสุดท้ายที่คุณวิจิตรจะแนะนำวันนี้ครับ
โอเคถ้าเกิดเอาสาย safe นิดนึงเนี่ยแล้วก็เชิงของโมเมนตัมกำไรกลับมาดีแล้วก็เล่นกับตัว Reopening เนี่ยก็วางไว้ที่ BEM นะครับตัวสุดท้ายนะครับ
เมมเดี๋ยวก่อนนะเราไล่เมื่อสักครู่นี้ตัวที่2คือมิ้นตัวแรกคืออะไรนะตัวแรกคือ
มิ้น ตัวแรกคือ KBank ครับ
KBank นะเดี๋ยวคนที่เพิ่งเปิดเข้ามาวันนี้คุณวิจิตรให้ตัวแรก KBank ตัวที่สองมิ้นนะครับตัวที่สามกลับมาตัวไหนนะเบมเหรอ
มิ้น ครับ เบมครับเบมครับ
เบม AMC เนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับ BEM ครับ
อ๋อ BEM
ใช่เบม
รถไฟรถไฟรถไฟ
รถไฟฟ้าใช่รถไฟใต้ดินนะครับสัญญาณชัดเจนนะครับว่าทิศทางของตัว
รถไฟ
ทางด่วนเนี่ยมันกลับมาเป็นภาวะที่ค่อนข้างใกล้ปกติมากๆแล้วแหละนะครับปกติแล้วแหละนะครับขณะที่ในฝั่งของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟใต้ดินเนี่ยเริ่มจะกลับขึ้นมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากโมเมนตัมอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยตอนนี้คนทำงานเนี่ยต้องกลับไป work ที่ออฟฟิศแล้วนะครับมากขึ้นนะครับ
ใช่ รถก็ติดด้วย
นักเรียนกลับไปเรียนแล้วนะครับภาพรวมของทุกอย่างเนี่ยมันแทบจะดึงกลับขึ้นไปเกือบจะหมดแล้วเหลือแค่จุดที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่
ครับ
พอชั่นตรงนั้นเนี่ยยังหายไปอยู่นะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยคือจะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนั้นเนี่ยกำไรจะกลับมาสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับในช่วงถัดไปเนี่ยผมว่า
ครับ
BEM เนี่ยยังมีโอกาสในการที่จะได้ในฝั่งตัวการประมูลเนี่ยสายสีส้มซึ่งเทียบกับคู่แข่งเนี่ยต้องบอกว่าชื่อชั้นของ BEM ในเรื่องของการทำ รถไฟใต้ดินเนี่ยก็ถือว่าเก่งกว่านะครับในนี้ภาพรวมแบบนี้ก็เป็นอีกทีหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับในการที่จะ เลือกซื้อในจังหวะที่ตลาดกลัวๆเนี่ยก็น่าหุ้นตัวนี้เป็น defensive play ที่ดีเลยแหละนะครับ
ครับเป้าหมายมองระยะสั้นเท่าไหร่ครับ
ระยะสั้นจริงๆก็อยู่ในโซนสักประมาณ9.20 บาทนะครับสำหรับตัว BEM นะครับกรอบสั้นๆที่ตั้งรับเนี่ยผมว่าอยู่ในโซนสักประมาณ8.60 บาท 8.70 บาทตรงโซนนี้ก็เหมือนกับพยายามย่ำฐานตรงโซนนี้แล้วครับ